สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพันธุ์ผู้แตกนะครับอ้าวถ้าพี่ๆน้องๆครับอยากให้กำลังใจทีมงานของเรานะครับไปกดปุ่ม Super Thanks อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการกล่องดำรออยู่ครับรอคอยอยู่นะครับหนึ่งสัปดาห์เจ็ดวันตรงนี้นะครับคู่ต่อไปที่จะลงมานั้นจะเป็นอย่างไรนะครับเรื่องราวของสามีภรรยาความรักที่จะช่วยกันเลือกเพียงกล่องเดียวครับคู่นี้ครับรอพร้อมอยู่แล้วจักรยาน แอล เอ มา จะเป็นใครเอ่ยปากกาสิบนิ้วชี้ที่ชี้กันใหญ่ อ้าวตรงกลางครับว่าไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว มาเลยครับ มี bye bye มี bye bye ที่จะถามว่า bye bye กับใคร ลงมาครับอ๋อลูกสาวเนี่ยส่งสัญญาณบอกลูกสาวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกสาวครับลูกสาวครับพี่ครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ตกลงว่าวันนี้มากับใครบ้างครับลูกสาว
ลูกสาวครับ
ลูกสาวลูกทั้งหมดกี่คนครับ
คนเดียวครับ
คนเดียวและลูกคนเดียวด้วยหรือเปล่า
ครับ ครับคนเดียวครับ
โอ้โหเอาละเอาละเดี๋ยวคุยกันนะฮะคุณผู้ชายคุณ
พันเอกสุธีนัทศิริครับ
โอ้เดี๋ยวไหมเห็นกางกงเกงเนี่ยนะฮะฝ่ายหญิงแล้วครับ
ร้อยเอกหญิงณชนกนันทศิริค่ะ
เอา นะฮะแล้วอยู่ที่เดียวกันป่ะฮะ
คนละที่ครับ
คนละที่นะฮะอ้าวแล้วคนที่เดียวกันทำไมถึงไม่สนใจเลยไงฮะ
ครับ ก็ก็มีที่มาที่ไปครับ
นั่นแหละสิมันมาจากยังไงครับเขามาใส่มาหาที่เราหรือเราไปหาที่เขาครับ
คือ คือคือเกี่ยวกับงานในหน้าที่นะครับ
งานในหน้าที่ของเราครับ
ครับเมื่อเมื่อตอนผมจบจากโรงเรียนร้อยใหม่ๆเนี่ย
ครับ
ก็ได้ไปทำหน้าที่นายทหารคนสนิทของคุณพ่อเขา
โอ
ที่เรียกว่าทศ
้ ไปเป็นทศของคุณพ่อ
ค่ะ
ทำไปทำมาเป็นสนิทกับคุณลูก
ครับก็เห็นมาตั้งแต่เล็ก
อ่านะฮะเป็นไงฮะสามีคนนี้
ค่ะ
ครับ
ดีค่ะ
มีเสกกอดกันไม่ยอมปล่อยเลยนี่นะผู้หญิงชอบบ่นว่าผู้ชายเนี่ยแก่ทำตัวเชยไม่ทันสมัยเอามันดีนะ
ครับ
ใช่ค่ะแก่ค่ะเขาจะแบบแต่งตัวอะไรไม่เป็นเลยอะ
แต่งตัวไม่ทันสมัย ไม่ดีเหรอ
ไม่ดีเลยค่ะเดี๋ยวไปไหนแล้วแบบดูไม่ดีค่ะต้องแต่งให้ตลอดเลยอะค่ะ
เพราะอะไรล่ะครับ
คือคือส่วนใหญ่ผมจะอยู่ในเครื่องแบบก็ถือว่า
อ่า
ช่วงเวลาที่จะใช้ครับ
มันชินใช่ไหมฮะ มันชินมันชินมันชินเอานะฮะโอกาสนะนะนี่ประเดิมคู่ใหม่แล้วนะขึ้นมาตรงนี้นะฮะวันเสาร์ตรงนี้นะฮะเท่าไหร่หันไปดูลูกคุณลูกชื่ออะไรนะฮะ
แก่
น้องมันนี่ครับ
น้องมันนี่
ครับ
มันนี่แปลว่าเงิน
ครับ
มันนี่บอกเท่าไหร่ไหมบอกมาไหมฮะ
<laughs>
เอานะครับมีโอกาสเพียงกล่องเดียวครับเลือกเท่าไหร่ครับ
ครับก็ถือว่าทางราชการทางทหารเนี่ยถือว่าเลขเก้าเป็นเลขมงคลเพื่อเป็นความก้าวหน้าของชีวิตก็ขอเลือกเก้าหมื่นครับ
หลักอะไรฮะ โอ้ก็ไม่ถึงแสน
นะครับเอาเก้าหมื่น
เก้าหมื่นนะฮะ
ครับครับ
เก้าหมื่นครับ เปิดออกมาแล้วครับ เก้าหมื่น ครับ อุ้ยสองส่วนอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยดูใกล้ๆได้ครับ งงๆพอสมควรไหมฮะ
ผงซักฟอกเหรอคะ
สิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญอยู่ในช่วงเวลานี้เลยนะครับ นี่คือ สารเคมี ที่ใช้ทำ ฝนหลวง โอ้โห สารเคมีในการทำฝนหลวงซึ่งเป็นโครงการ พระราชดำริอันเนื่องจากพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสีขาวที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับคือ เกลือแกงก็คือเกลือนั่นเองเกลือแกงนะครับบดเป็นผงละเอียดนะครับและที่เห็นเป็นอิฐอิฐส้มๆตรงนี้คือสารเคมีสูตรทอหนึ่งเป็นสารเคมีที่วิเคราะห์ขึ้นโดยผู้เชี่ยวชาญของสำนักงานปฏิบัติการฝนหลวง
โซเดียมคลอไรด์
นะฮะของฝนหลวงเองเลยนะฮะสกัดมาจาก น้ำทะเลครับโอ้โห ประกอบด้วยแร่ธาตุต่างๆหลากหลายชนิดมึนพอสมควร เก้าหมื่น ครับมีเวลาคิด สิบห้าวินาทีจะเล่นหรือไม่เล่นมองตากันส่งสายตากันดีๆเวลาเริ่มครับ
ครับก็
พี่ตอบแบบ
เล่นครับ
ฮะ ฝ่ายฝ่ายหญิงตกใจแล้วเนี่ย
ครับก็
ได้เหรอคะทราบเหรอคะ
คือก็ไม่ไม่รู้ว่าคำถามคืออะไรนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นคำถามที่ตรงกับที่ผมรู้ก็ได้
โอ้โห
ครับ
ตัดสินใจเล่นนะครับเอานะครับปรบมือหน่อยครับ นี่คือ ทหารหาร สั้นๆตุบเป็นตุบโดนเป็นโดนกลับเป็นกลับ
ครับ
เอาละจะเป็นอย่างไรตรงนี้นะฮะเอานะฮะมีเวลาหนึ่งนาทีที่จะตอบนะฮะเวลายังไม่เริ่มนะฮะฟังดีๆนะ ฟังคำถามครับ การทำฝนหลวงนั้น มีขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เกิดขึ้นที่ภาคอีสาน ถามว่า จังหวัดแรกสุดนะครับของไทยที่มีการทำฝนหลวงคือจังหวัดอะไรครับ เก้าหมื่น บาทครับถ้าถูก เวลาเริ่มครับ
ไม่หนูไม่ทราบเลยค่ะ
ขอตอบครับ
อ้าวขอตอบ เวลาไม่ถึงสิบวินะฮะ ต้องถามฝ่ายคุณแม่หน่อย เวลาเขาอยู่บ้านเขาจะเป็นอย่างนี้ไหมอยู่ดีๆก็พูดเพราะอยู่ดีๆก็นิ่งไปเลย
เป็นค่ะ
ถามคุณแม่ดีกว่าคิดว่าจะถูกไหมครับ
ไม่ทราบเลยอะค่ะไม่ทราบเลยอะค่ะ
ไม่ทราบอะไรเลยนะ ไม่รู้เจ้าตัวเขาทราบหรือไม่ทราบด้วยนะสิ่งที่เราถามนะฮะการทำฝนหลวงนั้นนะครั้งแรกนั้นเกิดขึ้นทางภาคอีสานนะเลยถามว่าจังหวัดแรกสุดนะฮะที่มีการทำฝนหลวง จังหวัดอะไร เก้าหมื่น นะครับ ตอบครับ
มหาสารคามครับ
เพราะว่าอะไรครับ
ทุ่งกุลาร้องไห้โครงการอีสานเขียวครับ
ตอบแล้วเรียบร้อยคำตอบนะครับ ผิดครับ โอ้โหไม่ใช่จะลองไหมครับ ที่ไหนนะฮะ ร้อยเอ็ดใครร้อยเอ็ดครับผิดครับ สุรินทร์ ไม่ถูกครับ บุรีรัมย์ไม่ถูกครับโอ้โหในห้องส่งขณะนี้นี่เกิดความคิดแตกแยกเยอะแยะมากมายแต่จังหวัดนี้ตรงนี้ไม่ได้ใกล้ไกลกับกรุงเทพเราเท่าไหร่เลย นครราชสีมา
ฝนเทียม หรือที่เราเรียกกันว่าฝนหลวง เพราะเป็นฝนที่เกิดขึ้นจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเห็นความแห้งแล้งอย่างมากในหลายพื้นที่ จึงดำริให้เกิดการทำฝนเทียมขึ้นมา โดยครั้งแรกที่มีการทำฝนหลวงนั้นเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง และสำหรับจังหวัดแรกที่มีการทำฝนหลวงคือ จังหวัดนครราชสีมา โดยทำที่บริเวณวนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เนื่องจากเป็นบริเวณที่มีสภาพความชื้น และภูมิอากาศที่เหมาะสมแก่การทำฝนเทียมนั่นเอง
เก้าหมื่นเสียดายจัง อดเลยทีเดียว รู้สึกไงบ้างครับ
ขอบคุณมากครับก็ได้ความรู้
ได้ความรู้นะฮะ
ครับครับ
สั้นๆกล่องเดียวเลิก
ครับ ครับ
จบพบยนต์ประสานขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้ด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำนักฝนหลวงและการบินเกษตรครับขอบพระคุณมากครับ เอาละคู่ต่อไปจะนำสิ่งอะไรที่จะเป็นความรู้นะฮะมาให้เราได้ชมกันต่อไปไปที่จักรยาน แอล เอ เอาละ จะเป็นใครฉันหรือไม่ อ้าวรออยู่รออยู่เฮเลยครับลงมาครับ เล่นกันสั้นๆตรงใจกันนี้เลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอานะฮะมาคู่นี้บ้าง คู่นี้เป็นยังไงฮะสำหรับคู่ของเรา
ก็เหมือนกับ
เราคือ
คู่แท้ครับ
คู่แท้ คู่แท้โอ้ฝ่ายชายพูดด้วยความมั่นใจเลยฝ่ายหญิงพูดถึงฝ่ายชายเขาคือคนยังไงครับ
ก็เป็นคือไม่เคยห่างกันเลยค่ะตลอดเวลาระยะเวลาเก้าปีที่ผ่านมาคือไม่มีวันไหนที่เราจะไม่เจอกันเลยอยู่ด้วยกันทุกวัน
อืม โอ้โห นะฮะ
ครับ
เอานะฮะตรงนี้สั้นๆก่อนที่จะพูดคุยรายละเอียดต่อไปนะประมาณเท่าไหร่เนี่ยผมอยากรู้
ก็ถ้าไปรายการ
หลักอะไร
ถ้าไปรายการอื่นเนี่ยเราต้องตอบคำถามสิบกว่าข้อถึงจะได้ล้านแต่รายการกล่องดำเนี่ยถ้ามาแล้วเนี่ยหนึ่งข้อหนึ่งล้านต้องเลือกหนึ่งล้านอยู่แล้วอะค่ะ
โอ้โหนี่ถามไม่เล่นตอบหนึ่งล้านคิดว่าจะจะเลือกหนึ่งล้านกำลังกำลังจะบอกว่าอะไรนะ
ถ้า ตอนแรกผมมองว่าถ้ามีสิบล้านก็จะเลือกสิบล้าน
คือถ้ามีเท่าไหร่จะเลือกสูงสุดเลย ตอนนี้ในใจคิดว่าจะหนึ่งล้านนะ
ใช่ครับ
นี่ในใจขณะนี้คิดอย่างนี้อยู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาดูว่าจะเปลี่ยนใจหรือจะตัดสินใจเล่นจริงๆตรงนี้นะฮะเราไปมอบโชคกับเรื่องราวของนมเปรี้ยวดัชมี ยู เอช ที ก่อนนะครับไปชมครับ เอาแล้วนะครับกลับเข้าสู่บรรยากาศของรายการกล่องดำตรงนี้นะครับเราแว่วๆมาจากเบรกที่แล้วนะว่าอยากจะเลือกสูงสุดนะมีสิบล้านก็จะเลือกสิบล้านมีล้านก็จะเลือกล้านจะเลือกหรือไม่เลือกอย่างไรเดี๋ยวตามต่อไปนะครับในช่วง โอ้นี่นี่ประวัตินี่สนุกสนุกพอสมควรนะฮะมีเรื่องราวให้จดจำนะฮะจะได้เป็นความรักต่อๆไปวันแรกที่ฝ่ายหญิงเจอฝ่ายชายไปเจองูตัวใหญ่ก่อน
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่เหมือนกับเจ้าหญิงเลยนะไปเจองูตัวใหญ่โอ้โหวันนี้ฉันเจองูตัวใหญ่ฉันเจอเนื้อคู่แน่
เป็นงูจริงๆเลยครับ
มาให้เห็นเลย
ใช่ค่ะ
ใช่
เฮ้ยแปลว่าอะไร
บอกเพื่อนว่าเฮ้ยวันนี้เจอเนื้อคู่แน่นอน เพราะว่าหนุ่มๆหนุ่มๆมาเพียบแล้วก็เล็งไว้เรียบร้อย
หลังจากนั้น
แต่ไม่ได้เล็งเขานะคะคนอื่น
ไป
<laughs> เอาละเอาละตรงนี้นะฮะเมื่อสักครู่บอกว่าจะเลือกหนึ่งล้านยังยืนยันอยู่หรือไม่
ยืนยันคำตอบเดิม
ยังยืนยันคำเดิมครับ
หนึ่งล้านนะฮะตกลงเลือก
หนึ่งล้านค่ะ
หนึ่งล้านครับ
หนึ่งล้านมาครับ
เปิดดูซิมีอะไร
ได้ครับดูได้ครับดูได้ชะโงกได้ อะไรครับ อุ้ยนิดเดียว นิดเดียว มีตลับอยู่ตรงนี้ครับคือสิ่งที่ที่อยู่ด้านหน้าของเขาตรงนี้นะฮะ
เป็นรูปเป็นรูปเอลวิส
อ่านี่ ลูกใครคะเอลวิสเอลวิสเพรสลีย์นะฮะแต่ทีนี้มันจะเป็นตลับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอลวิสเพรสลีย์
เปิดดูหน่อยครับ เอาแล้วครับดูครับ
เป็นผงผงอะค่ะ
เป็นผงๆครับอันนี้ห้ามจับแล้วครับ
ค่ะ
เหมือนดินไหม
เหมือนเหมือนมีดินแล้วมีเศษหญ้าแห้ง
เหมือน มีดินมีเศษหญ้ามีอะไรต่างๆนะฮะสิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะครับนี่คือดินครับดินจากหลุมศพของเอลวิสเพรสลีย์ครับ จริงๆแท้ๆที่เราได้มาเลยครับตรงนี้ หลุมศพนี้ตั้งอยู่ในบ้านของเขานะครับที่เกรสแลนด์นะครับ เมืองเมมฟิสรัฐเทนเนสซีประเทศสหรัฐอเมริกา นี่คือหนึ่งล้านบาทคุณมีเวลาสิบห้าวินาทีที่จะตัดสินใจ เวลาเริ่มครับ
รู้วันตายใช่ไหม แต่เล่นหรือไม่เล่นนะ
เล่นเล่น
เดี๋ยวครับต้องรีบตัดสินใจนะครับ
เล่นเหรอ เล่นเหรอ
เล่นครับ
ตัดสินใจว่า
เล่นค่ะเล่น
เล่นครับเล่นแล้วครับเอาแล้วครับ เล่นแล้วนะครับโอ้ย แล้วก็ยกมือขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับขอจับมือคุณดำรงเกียรตินิดนึงด้วยความใจเด็ดของคุณเลยทีเดียวนะฮะภรรยาตกใจนิดหน่อยหรือตกใจมากภรรยานี่เล่นหรือไม่เล่นเนี่ยฝ่ายฝ่ายชายบอกเล่น
ก็ถ้าเรามั่นใจถ้าเขาทราบเขาก็ต้องบอกว่าเล่นเราก็ต้องเล่นนะคะ
ต้องเล่นนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นคำถามหนึ่งล้านบาทนะครับเอาแล้วครับหนึ่งล้านนะครับฟังคำถามครับ เอลวิสเพรสลีย์ เสียชีวิตเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยยี่สิบ ด้วยอาการหัวใจล้มเหลวจากการกินยาเกินขนาด ซึ่งเป็นยาบรรเทาอาการโรคหัวใจ ที่เขาเริ่มเป็นมาตั้งแต่อายุ สามสิบเจ็ด ปี คำถามครับหนึ่งล้านบาทถามว่า เอลวิส เพรสลีย์ เสียชีวิตจนต้องลงไปอยู่ในหลุมศพนี้ตอนอายุ กี่ปี กี่เดือน กี่วันครับ
ไม่ให้ความรู้เลย
หนึ่งล้านบาทคุณมีเวลาตอบหนึ่งนาที
เอาเอาข้อมูลตายวันที่
สิบ
เวลาเริ่มครับ
สิบหกสิงหาสอง
เขาตายวันที่สิบหกสิงหาสองพันห้าร้อยยี่สิบแต่ว่าวันเกิด
สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ดแปดลบแล้ว
หนึ่งล้านบาทครับ ไม่มั่นใจเดาได้ครับ
สี่สิบสองขอตอบครับ
ขอตอบแล้วครับปรบมือให้หน่อยครับ ช่วยกันเชียร์ช่วยกันภาวนาครับหนึ่งล้านบาทนะครับต้องถือว่าใจเด็ดกล้าหาญนะครับนานๆจะเจอคู่อย่างนี้นะฮะซึ่งทุกคนมีสิทธิ์นะฮะหนึ่งล้านบาทนะครับเอลวิส เพรสลีย์นะครับ เสียชีวิตนะฮะจนต้องลงไปอยู่ในหลุมอายุกี่ปีกี่เดือนกี่วัน ตอบครับ
สี่สิบสองปี
สี่สิบสองปีจดครับกี่เดือนครับ
หกเดือน
หกเดือนครับกี่วันครับ
หนึ่งวันครับ
หนึ่งวันครับ ตอบมาแล้วเรียบร้อย หนึ่งล้านบาทครับ ฟังคำตอบครับ สี่สิบสองปีถูกต้องนะครับ เอาละครับ เหลือเดือนกับวันนะครับ อันนี้บอกหกเดือนนะครับ เดือนเดือน
ไฟไฮไม่แจกเหรอคะ
เอาไฟให้เอาแจกเลยแจกเลยแจกเลยดีกว่าแจกเลยไปไหนดีอ่าเอาอินเดียไหมล่ะอินเดียไหม อินเดียน่าสนใจไหมอินเดียนี่ห้าหกหมื่นเลยนะเนี่ย นับหนึ่ง นับสอง
เอาไม่เอาครับขอตอบครับ
ไม่เอาครับขอตอบครับเอาแล้วครับปรบมือในห้องส่งแล้วนะฮะนี่คือคำถามหนึ่งล้านบาทนะครับนี่คือดินฝังศพของเอลวิส เพรสลีย์นะฮะจากหลุมศพจริงๆเลยทีเดียวนะครับสี่สิบสองปีนั้นถูกแล้วนะครับเดือนนะครับตอบมาหกเดือนนะครับ เจ็ดเดือนนะครับไม่ถูกครับ แล้วจำนวนวันตอบมาหนึ่งวัน วันนั้นแปดวันครับ สิบหกสิงหาข้อมูลที่เสียชีวิตนั้นถูกต้องเลยทีเดียวนะฮะแต่เกิดนั้น รู้ไหมฮะ แปดมกราครับ
อืม
แปดมกราถ้าเป็นหนึ่งเก้าก็เป็นหนึ่งเก้าสามห้ากับหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดก็จะกลายเป็นสี่สิบสองปีเจ็ดเดือนแปดวันครับอือหือ
เอลวิส อารอน เพรสลีย์เกิดเมื่อวันที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ที่เมืองทูเพโล มิสซิสซิปปี สหรัฐอเมริกา ในวัยหนุ่ม จากพนักงานในโรงหนัง คนขับรถบรรทุก เขาก็เริ่มเข้าสู่เส้นทางเสียงทอง เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด กับซิงเกิลแรก That's Alright
That's all right, Mama. That's all right for you.
อีกสองปีต่อมาในวัย ยี่สิบเอ็ด นั่นคือการเริ่มของตำนานเมื่อเพลง Heartbreak Hotel ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่ง
Baby left me. Well, I found a new place to dwell. Well, it's down at the end of Lonely Street, that heartbreak hotel.
ตามด้วยเพลงฮิตตลอดกาลอย่าง Blue Suede Shoes
You get ready now, go cat, don't, don't you? You know I can be found sitting home all alone.
Don't Be Cruel และ Love Me Tender ส่งผลให้เขากลายเป็นราชาร็อกแอนด์โรลนับแต่นั้นมา จนเมื่ออายุ สามสิบเจ็ด ปี เอลวิสมีอาการของโรคหัวใจและเริ่มต้องพึ่งยาบรรเทาอาการ และแล้วในวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ด้วยอาการหัวใจล้มเหลวจากการกินยาเกินขนาด เอลวิส เพรสลีย์ได้เสียชีวิตลง รวมอายุได้ สี่สิบสอง ปี เจ็ด เดือน แปด วัน
โอ้โหเสียวไส้มากเลยทีเดียว ไปเที่ยวฮ่องกงไหม ให้ไปเลยสองที่นั่งไปเที่ยวฮ่องกงคุณ มันจริงๆมันจริงๆเลยทีเดียวโอ้โห ทำไมคู่นี้ถึงได้เด็ดขาดอะไรขนาดนั้นทีเดียว
เพราะว่าเราเคยดูเมื่อกี้ของคุณอิทธิ
ฮะ
อาทิตย์ก่อนนู้นครับ
ได้นะ
<laughs> ใช่
เอานะฟลายไฮมอบให้ไปเลยไปเที่ยวนะฮะเอานะครับคู่ใหม่ขึ้นมาครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ต้องขอบคุณนะครับผู้ที่นำดินมาตรงนี้นะฮะมีหลักฐานพยานผู้ชมจะเห็นนะครับก็คือคุณจีรศักดิ์ปิ่นสุวรรณนะครับเอลวิสของเมืองไทยเราตรงนี้นะครับเจ้าของดินจากหลุมฝังศพเอลวิสขอบพระคุณไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ สนุกไหมครับคนที่ยังไม่ลงมาสนุกไหมครับเห็นไหมดูสิเฉียดไปเฉียดมาเสียวไปเสียวมาเอานะดูว่าคู่ต่อไปนี่ลงมาแล้วจะเป็นอย่างไรพร้อมแล้วนะครับไปที่จักรยาน แอล เอ ครับ ใครเอ่ยอ้าวแม่ ได้จริงๆเชียร์กันใหญ่มาเลยครับมาเลยครับ เอาละครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงฮะดินเอลวิสเป็นนี้
ยากครับ
ยากสิมันล้านหนึ่งนี่นะง่ายกว่าพันหนึ่งแหละ นะ คู่นี้เป็นไงครับคู่นี้กี่ปีแล้วครับ
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่อายุแล้วครับ ฝ่ายชายคุณอะไรครับ
ชาตรีครับ
คุณชาตรีฝ่ายหญิง
เมตตาค่ะ
คุณเมตตานะครับลองดูข้อมูลตรงนี้นะฮะนะฮะโอ้นะฮะ
เมตตาแต่ไม่ปราณีครับ
เมตตา <laughs> ทำไมฮะทำไมนี่ เขาหยอกอย่างนี้บ่อยๆไหมฮะ
ก็ประจำเล่นกันประจำ
ประจำนะเพราะเล่นประจำพอเขาเล่นอย่างนี้ปั๊บเราจึง
ไหนคะก็อารมณ์ดี
อ๋อนึกก็ปั๊บกลับเข้าไปตะกี้มีปั๊บกลับเข้าไปด้วยอารมณ์ดีเพราะท่าทางเป็นคนที่ยิ้มง่ายทั้งคู่เลยนะสำหรับคู่นี้ทีเดียวนะฮะเคย
ไม่โกรธ
ขอบคุณครับ
ทะเลาะกันจนกระทั่งถึงขั้นไปหย่าที่อำเภออ้าวบอกอารมณ์ดีไง
ตอนนั้นได้กันใหม่ๆครับ
อ๋อได้กันใหม่ๆหย่าเลย
มีลูกคนครับ
อ้าวว่าไปเกิดอะไรขึ้นรุนแรงขนาดนั้นแหละครับ
ทะเลาะกัน
อ๋อเขาเล่นการพนันก็เลยน้อยใจเขาเราก็เลยชวนเขาไปหย่า
โอ้โห แทนที่จะไปทำงานเงินไม่เอาไปหย่าทางนี้ก็ต้องไป
เขาก็ไป
อ้าวไปเลยครับขึ้นอำเภอครับข้อมูลบอกไปที่อำเภอครับขึ้นครับแม่รอรอรอประวัตินั่นประหลัดก็ไม่ว่างทีอะไรมันช้าช้าจริงรอนานนานนานเข้านานครับปุ๊บเอ้ยไม่หย่าดีกว่ากลับเลย
ครับ
ก็เลยมีมาอีกสอง
เล่นแน่
เลยเพิ่มมาอีกสองครับ
เลยมาอีกสองตกลงไม่หย่าไม่หย่าไป
ครับ
บวกอีกสอง
พอใจอ่อนก็เพิ่มมาอีกสองเลยครับ <laughs>
เออเข้าข้าวไว้ถ้าจะเล่นนี่เล่นกล่องเดียวนี่นะมีโอกาสทีเดียวนะเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นนะคะ
หลักห้าหมื่นไม่เยอะเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวมาดูผลว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะหลังโฆษณานะครับกล่องดำครับ เอาละครับกลับเข้าสู่บรรยากาศของรายการกล่องดำบรรยากาศของความรักที่ต้องช่วยกันตัดสินใจกล่องเดียวทีเดียวเลิกสั้นๆเดี๋ยวนี้เลยทีเดียวนะฮะโอ้ยิ่งดูประวัติยิ่งแบบคู่นี้แบบ เรียกว่าคู่ทุกข์คู่ยากพอสมควรแต่ความทุกข์ยากนี่เยอะพอสมควรนะ ช่วงตกงานทั้งคู่นี่ลูกไม่มีเงินให้ไปเรียนหนังสือนะ
ครับผม
ก็ต้องให้ออกจากโรงเรียนหมด
เครียดขนาดนั้นเลยนะ นะโอ้โห ฝ่ายหญิงคือคุณแม่ก็รู้สึกเสียใจมากมากถึงขนาดแบบมีข้อมูลมาด้วยนะผมไม่อยากอ่านเลยนะ นะถึงขั้นแบบอะไรเลยนะวิกฤตเลยล่ะเอาละไม่อ่านไม่ปริศนาเอาไว้ตรงนี้นะฮะตกลงเลือกเท่าไหร่ดีครับ
ครับ ครับผม ครับ
ห้าหมื่นค่ะ
ยังยืนยันนะฮะห้าหมื่น
ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นครับมาครับ ดูว่าคู่นี้จะเป็นอย่างไรครับ ชิ้นนี้จะเป็นอะไรนะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โน้ตบุ๊กนะ
อะไรดูหยิบเราหยิบดูได้เรายกขึ้นมาก่อนได้เรายกขึ้นมาก่อนได้นะเออเออ
มันโน้ตบุ๊กอะ โน้ตบุ๊กนะ
นะฮะแล้วก็คงยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะฮะอ่างั้นผมถือช่วยช่วยถือสายทางด้านนี้ขึ้นมา
ไม่รู้
นี่ครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับเขาเขียนว่าอะไรฮะ
เอ็ม เค
เอ็ม เค คอมพิวเตอร์แบบพกพาครับของพนักงานเสิร์ฟครับ นี่แหละจะเป็นแบบนี้ครับเป็นจอมีเนี่ย หมึกสดหมึกกรอบ เกี๊ยวกรอบนี่ไว้จิ้มครับพอเข้ามาปั๊บอ่าสั่งอะไร <laughs> จดอาหารครับ ปั๊บก็จะคิดเงินต่างๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้ลูกค้าเยอะครับนี่ฮะก็ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ คุณมีเวลาสิบห้าวินาทีครับ เล่นหรือไม่เล่นรีบมองหน้าตัดสินใจดีๆนะครับพร้อมนะครับ
ไม่มั่นใจก็อย่าเล่นนะ พี่ไม่พี่ พี่ไม่เล่น
เวลาเริ่มครับ
อ่ะ
เปลี่ยนนะ หึ
โอเค
เคยเคยไปกินอยู่นะ เปลี่ยนเปลี่ยนเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บแล้ว
เร็วครับ
เดี๋ยวเจ็บแล้วเปลี่ยน
เหลือหกแล้วเหลือห้าแล้วเร็ว
เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยน
ฮะ
ขอเปลี่ยนครับ
เปลี่ยนเร็วเร็วเธอก็ยังนิ่งอยู่นั่นแหละตกลงไงเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนครับผม
ค่ะ
เปลี่ยนนะโอ้โหนี่นี่น่าเสียดายจริงๆเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ก็จะเป็นแต่เคยเห็นใช่ไหมเวลาเข้าในร้าน เอ็ม เค Suki เนี่ยเขาก็จะมีนะเขากด
แต่ไม่ค่อยได้เข้าไป
เออเนาะ
ปกติไม่ค่อยได้เข้าไป
ถ้าพูดไปแล้วครอบครัวนี้ก็ถือว่าต่อสู้นะถ้าพูดตรงๆตอนนี้ยังถือว่ามีมากหรือมีน้อยฮะ
มีน้อยครับ
มีน้อยนะฝ่ายชายนี่ขับแท็กซี่ฮะฝ่ายหญิงก็ค้าขาย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะประวัติคู่นี้นี่ต่อสู้นะฮะลองดูคำถามนะฮะคำถามบอกว่าคุณเคยเข้าร้าน เอ็ม เค ไหมถ้าคุณจะสั่งสุกี้อาหารที่คุณชอบสั่งมากที่สุดคืออะไรและถามว่าอาหารที่คุณสั่ง ราคาเท่าไหร่ทางด้านนี้ก็ไม่เคยเข้าด้วยเอาละฮะตรงนี้ก็ถือว่า เปลี่ยนไม่เล่น
ค่ะ
เลือกครั้งต่อไปหารสองแล้วนะครับ เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นค่ะ
สี่หมื่น
ค่ะ
สี่หมื่นเหลือสองหมื่นนะฮะเลือกใหม่แล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สี่หมื่นครับ มาแล้วครับโอ้โหมาเป็นชุดมาเป็นชุด สิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับหยิบได้หยิบได้นี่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 อ่าคุณมาเปิดเชียวเปิดเชียวให้ดูตรงนี้มาม่า มาม่าครับนี่คือมาม่าครับ เหลือสองหมื่นแล้วนะฮะตรงนี้นะฮะมาม่าหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถ้าเรียกให้ถูกต้องนะเพราะมาม่านี่เป็นชื่อยี่ห้อของเขานะครับต้นกำเนิดเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นนะในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ครับ ผู้คิดก็คือฟังชื่อเขาหน่อยแล้วกันนะฮะให้มันตกอกตกใจเล่นนะฮะโมโฟฟุกุอันโดเออฟังไว้กันแล้วกันนะฮะทั้งหมดเนี่ยมีอยู่สามรสครับเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะสามรสนะฮะต้มยำกุ้ง
เห็นค่ะ
พอ
หมูสับเป็ดพะโล้ครับ
ค่ะ
นะฮะ ผมเห็นคุณนั่นอยู่นานแล้วมาช่วยกันแกะเลยมา ฉีกเลยฉีกเลยคุณชอบอันไหนคุณชอบอันไหนเอาเลยเอาเลย
เอาไหน
เอาเลยเอาหนึ่ง
อันไหนก็ได้
สับอ่ะ
หนึ่งหนึ่งซอง
อันไหนก็ได้เอา
อืมเสียงหมูสับอ่ะ
มีเรื่องมีเรื่องจะเอาอะไร
เอาแล้วแต่
แม่ กะจะกินทุกทุกซองเลยเหรอเอาเลยเทเลย
นี่
อ่าเอาเอาเทเลยฮะเอาน้ำลงเลยครับ เปิดฝาเป็นป่ะอันนี้นี่รสรสอะไรเอาใส่เลย
อะไร ไม่ใส่เลย
ใส่เลย อันนี้อะไรหมูสับนะอันนี้หมูสับ โอ้โหฉีกเครื่องปรุง กะว่าเสร็จ
อย่าตีน้ำร้อน เดี๋ยวลวกมือ
ที่เห็นอยู่นี่นะฮะกำลังปรุงครับมาม่าครับสองหมื่นครับสองหมื่นนะครับ
อะไร ได้ไหม ตอบได้ป่ะ
เอาแล้วนะ
ไง
ระหว่างเทไปตรงนี้นะฮะมีเทเลยครับเทเลยครับคุณมีเวลาสิบห้าวินาทีในการตัดสินใจนะครับว่าจะเล่นหรือไม่เล่นกับเรื่องนี้นะฮะ พร้อมนะฮะระหว่างเทมองหน้าภรรยาครับ เล่นหรือไม่เล่นเวลาเริ่มครับ
ได้ไหม
เอางงงงปล่อยก่อนก็ได้ปล่อยก่อนก็ได้
เล่นค่ะ
เหลือสิบแล้วเล่นไหมฮะ
เล่นค่ะ
โอ้ยเล่นครับเล่นครับ
จะให้หนู
นี่ไม่ยอมปล่อยเลย
ยังไม่เจอ
จะกินให้ได้เลย โอ้โห เทเลยเอาตะเกียบลงตะเกียบลงเลยตะเกียบลงเลยเลยอ่ะ ชิมเติมเลยนะอ่ะ เปิดฝาปิดไหม
ฝาปิดก่อนก็ได้ค่ะ
ฝาปิดก่อนฝาปิดฝาปิดเอาละ
อ่ะเดี๋ยวฟังคำถามก่อน
เอาละ ห่วงจะกินอย่างเดียวคำถามคำเถอะไม่สนแล้วตรงนี้เอาใส่หน่อยใส่หน่อย
นะเขาไหน
เดี๋ยวมันไม่เดี๋ยวมันไม่
มันยังไม่ถึง
มันยังไม่เต็มมันยังไม่เต็มที่ โอ้นี่ถามจริงหิวป่ะฮะตอนนี้
ไม่หิวไม่ได้หิวครับ
ก็หิวนี่ยังยังขนาดนี้นะถ้าหิวนะโอ้โหเป็นเรื่องเลยสองหมื่นนะครับ ฟังคำถามครับ
ค่ะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ยี่ห้อมาม่านั้น เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่อยู่คู่คนไทยมานานกว่าสามสิบสามปี และทั้งสามรสที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นรสยอดนิยมเลยคำถามนะครับ ถามว่า ทั้งสามรสเนี้ย เอาง่ายๆเลยสามรสเนี้ย รสไหน วางจำหน่ายก่อนเพื่อนเลย
หมูสับ
รสหมูสับค่ะ
เวลายังไม่เริ่มเลยนะ
หมูสับหมูสับหมูสับ
เวลายังไม่เริ่มเลยนะ เอาแล้วก็ไม่กอดกันแล้ว สองหมื่น สองหมื่น
หมูสับครับ
เวลาเริ่มครับ
หมูสับครับหมูสับ เนี่ย
ตอบค่ะตอบเลยค่ะขอตอบค่ะขอตอบค่ะ
ตกลงยังไงเวลา เวลายังเดินอยู่
ตอบค่ะ
ตอบแล้วนะครับเอาแล้วครับ
หมูสับ
ถ้าถูกสองหมื่นนะครับ
อืมใช่ป่ะ
มาม่าหมูสับค่ะ
ตอบว่า
หมูสับค่ะรสหมูสับค่ะมาม่ารสหมูสับ
คุณพูดคำว่าหมูสับประมาณสี่สิบกว่าครั้งแล้วเนี่ย จะถูกหรือไม่ถูกนะครับ เอาห่วงห่วงอีกห่วงจ้า เอาเปิดเปิดดูสิเปิดดูสิได้ที่ยังได้ที่ยังแล้วตกลงไม่สนใจเฉลยเหรอเอาเอาเอาไปกดกดอีก เอาชิมชิมเอาเอา เป็นไง
สองหมื่น
สองหมื่น
ใช้ได้
มาม่าใช่ไหม
อะไร
อร่อยครับอร่อยครับ
คุณมากินของเขาแล้วคุณจะมาพูดสองหมื่นแบบ อย่างนี้ด้วย ฮะ ถามจริง
ก็เป็นขาประจำมาม่าอยู่แล้วค่ะที่บ้านมีมาม่า
ตกลงตอบว่า
นะคะ มาม่าหมูสับค่ะ
มาม่าหมูสับนะครับ สองหมื่นนะครับคำตอบนะครับ
ถูกต้องนะครับ
คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ โอ้โห ดูนะครับ แม่ไม่เคยเห็นแววตาคู่ทั้งคู่นี้ประสานแล้วแบบมันจะปึ้งสวยน่ารักอะไรขนาดนั้นเลยทีเดียวโอ้โหสดชื่นมากทีเดียวนะครับหมูสับนี่นะฮะรสหมูสับนี่วางจำหน่ายในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับต้มยำกุ้งนี่ก็ถัดมานะฮะ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับแล้วเป็ดพะโล้นี่ก็
โฆษณา
สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คือตามมาทีหลังทีหลังนะฮะส่วนหมูสับตรงนี้
แต่เห็นตั้งแต่เด็กๆละ
ตั้งแต่เด็กเลยได้เห็นก่อนเลย
ใช่ใช่
ปอนปอน โอ้โห นี่น่าจะเป็นมาม่าหมูสับนะครับซองที่อร่อยอร่อยที่สุดในชีวิตของคุณชาตรีเอานะครับและตรงนี้นะครับก็นมเปรี้ยวดัชมิล ยู เอช ที มอบให้ สองหมื่น แค่นี้สั้นๆแหละคุณเมตตาล่ะ
ดีใจแล้วก็ปลื้มใจมาก
นะ
ค่ะ
อร่อยไหม
ไหนคะ
ยกเลยครับ
อร่อยกับมาม่าชามนี้
เอาไปเลย เอาไปเลย
ต่อไปนี้จะเป็นขาประจำมาม่าหมูสับตลอด
เอาแถมแถมอีกเอาแถมไปด้วยเลยเอายกคุณยกไปเลยยกไปเลยเอายินดีด้วยครับเอาเชิญเลยเชิญเลยเอาไปด้วย เอาละครับ มีความสุขไม่แบ่งภรรยาเลยนะฮะโอ้โหให้ไปหมดเลยทีเดียวนะครับก็เวลานะฮะแห่งความสุขก็จะเป็นอย่างนี้ทุกเสาร์อาทิตย์นะฮะเย็นๆนะฮะพรุ่งนี้ยังมีอีกนะครับช่วงเวลาเดียวกันตรงนี้นะฮะกล่องดำครับสวัสดีครับ ธนบัตรยุคแรกของไทยเลยที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือรถที่ใช้แห่บุคคลสำคัญวีรบุรุษวีรสตรีของชาติ อ้าวนี่คือวีรบุรุษครับ